โอ้ตัวเองหน้าใสจัง
ไม่นะเจสซี่อย่า
โอ้หนวดเล็กๆด้วยนะ
เจสซี่เรามีอะไรจะบอก
อะไรเหรอ
เราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะ
ฮะไม่นะไม่เราอ้วนเกินไปเหรอเราดีเกินไป
ดีเกินไปเหรอ
มีน้องๆหลายคนถามเข้ามานะคะว่าเนี่ยเพื่อนอกหักเราจะช่วยเขายังไงเรามีความรักมีได้แต่ว่าเวลาที่เราผิดหวังหรือเสียใจเนี่ยอย่าคิดสั้นนะคะอย่าฟูมฟายอย่าเสียการเรียนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าอกหักแล้วรับมือกับอาการอกหักยังไงข้อที่หนึ่งนะคะปลอบเพื่อนค่ะข้อนี้เนี่ยมาก่อนแล้วก็สำคัญที่สุดเลยการปลอบเพื่อนว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะเราเข้าใจแกว่ะดีกว่าการไปซ้ำเติมว่าโหก็แกมันหน้าอย่างเงี้ยสมควรที่จะโดนทิ้งแล้วอันนี้ไม่เอานะคะปลอบดีๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเจสซี่ เรื่องแค่นี้เอง อกหักแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าอกเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่จำเอาไว้ขึ้นใจเลย
สองค่ะไม่ห้ามเพื่อนร้องไห้ค่ะการร้องไห้เนี่ยไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอบางทีการร้องไห้เนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเหมือนได้ระบายอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกดีขึ้นได้หลังร้องไห้แล้วก็มานั่งคิดทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งก่อน
ปล่อยมาให้หมดเลยเจสซี่ ปล่อยมาให้หมด เอาหอมไปเพิ่มพลัง เอาเยอะๆ
โอ้ยแสบตา
สามค่ะพาเพื่อนไปดูหนังเลยค่ะการดูหนังเนี่ยจะทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสจากที่เคยฟูมฟายร้องไห้กับคนเดิมๆเนี่ยก็จะกลายมาเป็นโฟกัสกับหนังแทนบางครั้งเนี่ยหนังที่ดีๆอาจจะให้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความรักให้กับเราได้นะคะ
เจสซี่ดูหนังกัน
โอ้น่าดูนั้นเลยหนังอะไรดี
แทนแทนแทนหนังไก่ไง
เล่นแบบนี้ก็ได้เหรอ
อันที่สี่ค่ะพาเพื่อนไปร้องคาราโอเกะค่ะนี่อันนี้ก็ช่วยได้นะคะบางคนเนี่ยร้องเพลงแล้วเหมือนแบบได้ระบายอะไรออกมาแล้วก็รู้สึกดีขึ้นร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วยก็เหมือนได้ออกกำลังด้วยนะคะแต่ช้าก่อนเลือกเพลงเนี่ยให้เลือกเพลงดีๆนะคะน้องอย่าเอาเพลงแบบอกหักรักคุดอยากตายไม่เอานะเดี๋ยวเพื่อนอยากตายนะ
ครูเขาบอกให้ออกกำลังกาย เราจะเต้นท่าไหนจะเต้นท่าไหนจะเต้นท่าไหนกันดีล่ะ
อันที่ห้าห้ามเพื่อนฟังเพลงอกหักค่ะเพราะว่าเพลงอกหักบางเพลงเนี่ยฟังแล้วมันทำให้เรารู้สึกเศร้าหวนไปถึงอดีตหรือบางคนเนี่ยถึงขั้นคิดสั้นได้นะคะ
ไม่เอาน่าไม่ฟังเพลงเศร้าๆเต้นตืดๆกันดีกว่ามา จะเอาตื้อตื้ออะจะเอาตื้อตื้ออะ
ข้อหกค่ะให้ดู YouTube ดีๆดูคลิปดีๆมีสาระบางครั้งการดู YouTube ดีๆเนี่ยอาจจะทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเอออกหักนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เนาะกว่าเราจะเจอคนที่ใช่อาจจะต้องผ่านความเสียใจมาหลายครั้งบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนนี้แต่คนหน้าอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราก็ได้
เจสซี่ดูด้วยนี่ ดูอะไรอะ
หมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะช่วยแนะแนวว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะคะ
ที่ออกหัวทำไมเนี่ย
ข้อที่เจ็ดให้ทบทวนความรักครั้งก่อนทำไมเราถึงเลิกกันเรามีอะไรต้องปรับปรุงไหมหรือว่าเรามีอะไรที่ไม่ชอบในตัวเขาไหมถ้าเรารู้ว่าเราไม่ชอบคนเจ้าชู้ครั้งหน้าเนี่ยก็อย่าคบคนเจ้าชู้ค่ะเรียนรู้ครั้งนี้เพื่อที่จะได้มีความรักครั้งหน้าที่ดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะทิวมันเป็นคนอย่างเงี้ยแหละ เจ้าชู้ แต่วันนี้มีเพื่อนมาแนะนำให้ ซินซิน
อุปะ สวัสดีค่ะ ชื่อซันนี่ค่ะ
ข้อที่แปดค่ะพาเพื่อนไปทำบุญค่ะการให้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกอิ่มใจแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำกิจกรรมใหม่ๆไม่ต้องไปจมปลักอยู่กับอดีตเดิมๆค่ะ
ปล่อยปลาดีกว่าชีวิตจะได้ลื่นไหล
ไป ลงทีละตัว
สาธุ
ปลาสองตัวนี้อุดมสมบูรณ์นะ
ข้อที่เก้าค่ะพัฒนาตัวเองค่ะอันนี้เนี่ยน้องคงเคยเห็นหลายคนโห อกหักแล้วเรียนเก่งขึ้นสวยขึ้นบางคนอกหักแล้วพัฒนาตัวเองเป็นคนใหม่ดีกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมเอาแรงผลักดันครั้งนี้มาพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ
เก้าสิบเจ็ด
ดีละเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ผู้ชายอีก
เก้าสิบ เก้าสิบเก้า อีกนิดเดียวหนึ่งร้อยโอ้ไม่ไหวแล้ว
อ้าว
และข้อสิบข้อสุดท้ายค่ะอ่านหนังสือที่มีประโยชน์หนังสือบางเล่มเนี่ยมีประโยคแค่บางประโยคก็เปลี่ยนชีวิตเราได้แล้วเช่นหนังสือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวัยรุ่นเนี่ยค่ะจะมีบทหนึ่งที่หมอเขียนว่าถ้าคุณรักคนที่ไม่ใช่ได้ขนาดนี้ลองคิดดูให้ดีว่าคุณจะรักคนที่ใช่ได้ขนาดไหนน้องอาจจะอ่านหนังสือเล่มอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นเล่มของพี่ก็ได้นะคะแต่หนังสือที่เกี่ยวกับมุมมองความรักทำให้เรามองโลกอีกมุมนึงมองความรักในแบบใหม่ถ้าเรานำมาใช้เนี่ยเราก็จะมีความรักที่ดีขึ้นได้ค่ะ
เจสซี่ดูอะไรอ่ะ การ์ตูนตาหวาน ดูอันนี้นี่มีประโยชน์ดีนะ เขาบอกว่าถ้าเรารักคนไม่ใช่ได้ขนาดนี้ แล้วคนที่ใช่คุณจะรักได้ขนาดไหน
อืมคมว่ะ
<laughs> เฉียบ ริง
สุดท้ายนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะอยากฝาก Channel หมอจริงเข้าใจวัยรุ่น Dr Jing Channel YouTube นี้เอาไว้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะคะแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้แล้วครั้งหน้าจะมาทำคลิปวิดีโอตอบคำถามค่ะอย่าลืม anyone can be anything เหมือนเสื้อหมออันนี้นะคะวัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย